ไล่ไล่แล้วแต่แล้วแต่ ไอ้เหี้ยมันเติมว่ะ สีแดงสีแดงเอาสีแดงเอาคันแดงเอาคันแดง
ไอแปดไอแปด
คันแดงด้านหลังน่ะ
ครับผม
นี่ไปดิไปขอตัว
ขายยาใช่ไหมครับ
ขอตัวคนดิ
เปล่าครับ
ไปดิ
ลงลงมาได้ไหมครับขออนุญาตตรวจรถ ขออนุญาตตรวจ
ขายตรวจอะไรฮะ
ขออนุญาตตรวจคนครับ
อย่างเร็วเลยชิบหาย
เฮ้ยตามผมมาบิ๊กบิ๊ก ตรงกระลาดตรงกระลาดตรงเนี้ย เอ จี บี เว้ยคันแรกคันนี้ได้นะ ตอนนี้กำลังไล่ตามอยู่ขึ้นบนเมือง
โอเคโอเค
ตามเสียงหมอมาแล้วกันถึงไม่มี จี พี เอส ก็
ง่ายกว่าไป
ไล่คันนี้มาไล่คันนี้ดีกว่า
ไม่รู้ว่ารถอะไรลองดูก่อน
เนี่ยคันนี้เสียงหมอ
ไป
เนี่ยเนี่ยพี่ไล่สีมืออยู่เนี่ย
เอา จี ดี บี ไอ้แรปเตอร์แรปเตอร์พี่มา
อยู่ข้างๆชิงทองแดงอ่ะตามเสียงหมอมา
ผมอยู่ชิงธงเนี่ยผมไล่แรปเตอร์อยู่
มาอยู่กาลาดกาลาดพาวไอ้กาลาดที่โปรเซส
เจ๊เจ๊เจ๊
วิ่งมาวิ่งตามมา เนี่ยอยู่กาลาดกาลาดแรก จะวิ่งออกไฮเวย์ว่าวะไม่ขึ้นสะพาน ตรงสะพานนี่แล้ว ลงมาลงมา ลงลงโอบ่อลงบ่อลงมามาขับลงบ่อ ลงบ่อลงบ่อ
จุดสีฟ้าปะไล่ตามนั่นเลย
อยู่ช่วยหน่อยดิ
อยู่หลังสนอมาแล้วคันนี้ดิช่วยพี่หน่อยอยู่ตรงโรงพยาบาลแล้ว อยู่ปั๊มน้ำมัน ไล่ตั้งนานเนี่ย
นั่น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  อันนี้เดี๋ยวยิงให้
มันขับไม่ค่อยเก่งอ่ะเนี่ย
จากนึง
สวย
โอเคได้ไหม
Hello.
โอ้โหเข็มขัดไอ้เหี้ยเอ้ย เข็มขัดกู โอ้ยเข็มขัดโอ้ย เทคสองเลยไหมตำรวจ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ผมผมผมจะชนวะเดี๋ยวเขาวาร์ปวะ
ขับขับยังไงให้ตกเนี่ยฮะ
มาชนป้าย
ประมาณ
ฟาง
ไม่เป็นไรตามระเบียบ
โอ้
มามาดำเนินคดีหน่อยมาดำเนินคดีหน่อยพี่จับได้แล้ว
ฟางเชือกฟาง เชือกฟางไอ้เหี้ยเอ้ยเข็มขัด
ไล่อยู่พี่
เออพี่จับได้แล้วจริงๆไม่ได้โกหก
โอ้โห
ตำรวจใหม่ตำรวจใหม่ไปสอนอหน่อย
เข็มขัดเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเอ้ยเข็มขัดใช่ไหมสัตว์เลย
ใหม่อยู่ปะเนี่ย
ก็หมดใหม่ยังไม่เข้ามาไอ้บอย
เกมเลยครับเพราะเข็มขัดเชือกฟาง แม่ถ้าไม่หลุดนี่คือหลุดนะนะเมื่อกี้
อืมไม่เป็นไรผมตามได้